ชายคนนี้ต้องถูกจับเข้าคุกจากการปล้นที่เขาไม่ได้ก่อ และมันก็ได้เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล Henry's Crime ก่อนจะเริ่มคลิป วันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติราคา สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง โปรดีๆแบบนี้ คนรักหนังไม่ควรพลาด ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวี หรืออนิเมะ ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ ประวัติการดูไม่มีหาย วิธีสมัครก็ง่าย มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีผูกมัด ถึงจะเป็นคนไม่มีเพื่อน แล้วต้องอยู่เหงาๆคนเดียวแบบผมก็ไม่เป็นไร พอมาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ในการสมัคร ใครที่มี ไอ ดี อยู่แล้วก็สามารถย้ายเข้ามาได้เลย และพิเศษสุดๆสำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่อง MINUTE ก็ลุ้นรับเงิน ห้าหมื่น บาทไปเลยทุกๆสิ้นเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่ชายที่ชื่อเฮนรี่ เขากำลังทำงานกะกลางคืนด้วยท่าทีที่นิ่งเฉย เขากำลังจ้องมองแสงไฟตามถนน เพื่อเป็นการฆ่าเวลา เขาเดินกลับบ้านด้วยท่าทีที่เย็นชา และเบื่อหน่ายไม่ต่างจากตอนที่ทำงาน เดบบี้ซึ่งเป็นภรรยาของเขากำลังเตรียมอาหารเช้า เฮนรี่กลับมาถึงบ้าน เขาก็ทักทายเดบบี้ด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย ในขณะที่พวกเขากำลังรับประทานอาหารกัน เดบบี้ก็ถามเฮนรี่ว่าเขายังรักเธออยู่ไหม แน่นอน เฮนรี่ตอบว่ารัก แต่เขาก็ไม่มีแม้แต่ที่จะเปลี่ยนสีหน้าเลย เดบบี้ที่ต้องการจะมีลูก ถึงเฮนรี่จะรักเด็ก แต่เขาก็ไม่ได้คิดเรื่องนั้น ในขณะที่พวกเขากำลังคุยกัน จู่ๆ เสียงกริ่งประตูก็ดังขึ้น เฮนรี่ไปเปิดประตูแล้วได้พบเข้ากับเอ็ดดี้ ซึ่งเป็นเพื่อนเก่าของเขา โจที่มากับเอ็ดดี้กำลังอาเจียนอยู่บนพื้นสนามหญ้า เอ็ดดี้บอกกับเฮนรี่ว่าพวกเขากำลังวางแผนที่จะไปแข่งเบสบอล แต่เนื่องจากที่โจป่วยและทำให้ทีมขาดคน เขาเลยต้องมาชวนเฮนรี่แทน เฮนรี่ตอบตกลง ระหว่างที่กำลังเดินทาง เอ็ดดี้ก็บอกว่าจริงๆแล้ว นี่ไม่ใช่การไปแข่งเบสบอล เขาสั่งให้เฮนรี่ขับตรงไปที่ธนาคาร เมื่อมาถึง เอ็ดดี้และคนอื่นอีกสองคนก็ลงจากรถและตรงไปที่ด้านใน เอ็ดดี้สั่งให้เฮนรี่รออยู่ในรถ เขาสังเกตเห็นว่ารถคันนี้มันถูกต่อสายตรง นั่นทำให้เฮนรี่รู้ได้ทันทีว่าเอ็ดดี้คือขโมย และวางแผนที่จะปล้นธนาคารมาตั้งแต่แรก สัญญาณเตือนภัยดังขึ้น เฮนรี่รีบสตาร์ทรถ โชคร้ายที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนหนึ่งดันอยู่แถวนั้นพอดี เฮนรี่ถูกจับกุมตัว และโดนในข้อหาก่ออาชญากรรม เฮนรี่ที่กำลังถูกสอบปากคำเกี่ยวกับผู้ร่วมกระบวนการ เขาก็ไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้มา เฮนรี่ไม่รู้จักกับเอ็ดดี้ดีขนาดนั้น พวกเขาแค่เป็นเพื่อนเก่าที่เคยเรียนด้วยกัน ผู้พิพากษาได้ตัดสินจำคุกเฮนรี่เป็นเวลาสามปี ในข้อหาปล้นทรัพย์ ดูเหมือนว่าเฮนรี่จะไม่รู้สึกอะไร เขาคิดว่าการใช้ชีวิตในห้องขัง มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการใช้ชีวิตที่อยู่ที่บ้านที่แสนน่าเบื่อหน่าย เฮนรี่ถูกพาตัวมาขังร่วมกับชายแก่ที่ชื่อแม็ก พวกเขาเริ่มพูดคุยกันถึงสาเหตุที่ติดคุก ทั้งคู่กลายมาเป็นเพื่อนกัน แม็กเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับการอยู่ในคุก และแนะนำสิ่งที่ควรระวังให้เฮนรี่ได้รู้ เขาถามเฮนรี่เกี่ยวกับความฝัน เฮนรี่ไม่รู้ความฝันของเขาคืออะไร แม็กที่ได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกประหลาดใจ การไม่มีความฝัน มันก็ไม่ต่างอะไรกับการใช้ชีวิตอย่างไร้ความหมาย แม็กพยายามที่จะสอนและปลูกฝังแนวคิดที่จะเปลี่ยนชีวิตของเฮนรี่ไปด้วยการมีความฝัน เวลาผ่านไป หก เดือน เดบบี้ไปเยี่ยมเฮนรี่ในคุก เดบบี้มาที่นี่เพื่อที่จะบอกกับเฮนรี่ว่าตอนนี้เธอต้องการจะแต่งงานกับโจ ซึ่งเป็นผู้ชายที่มากับเอ็ดดี้ในตอนต้นเรื่อง เฮนรี่ทำอะไรไม่ถูก เขาทำได้แค่ยิ้มออกมา และแสดงความยินดีให้กับเธอ หนึ่งปีผ่านไป เฮนรี่ยังคงเสียใจที่ภรรยาของตัวเองไปแต่งงานกับคนที่มีส่วนให้เขาต้องติดคุก ในเวลาต่อมา เฮนรี่ถูกปล่อยตัวออกมาจากคุกล่วงหน้า เพราะมีความประพฤติที่ดี เขาบอกลาแม็กก่อนที่จะเดินออกไป เฮนรี่ไม่รู้ว่าควรจะไปที่ไหน จึงกลับไปที่บ้านที่เคยเป็นของเขา โจเปิดประตูและกล่าวทักทาย ทั้งโจและเดบบี้ดูเหมือนว่าจะไม่ได้สนใจ และทำเหมือนกับว่าเฮนรี่เป็นแขกทั่วไป เธอเดินมาพร้อมกับเสิร์ฟเบียร์ให้กับเขา เฮนรี่ตกใจเล็กน้อย เมื่อสังเกตเห็นว่าเดบบี้กำลังท้อง เขาสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองเคยมีไป โจกล่าวขอบคุณเฮนรี่ที่ไม่บอกเรื่องที่เขามีส่วนในการปล้นครั้งนั้นกับตำรวจ เฮนรี่ตอบกลับว่าเขาแค่ไม่รู้จักชื่อและนามสกุลจริงๆของโจกับคนอื่นๆเลยไม่ได้บอกไป ตอนนี้เฮนรี่ต้องกลายเป็นทั้งคนไร้บ้านและว่างงาน เขามายืนอยู่หน้าธนาคารที่ตัวเขาเคยถูกจับในข้อหาอาชญากรรม จู่ๆก็มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาชนเขา จูลี่ซึ่งเป็นคนขับรถได้ลงมาดู เธอตะโกนต่อว่าเฮนรี่ที่มายืนกีดขวางการจราจร ในขณะเดียวกัน แฟรงค์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ได้เข้ามาช่วย เฮนรี่บอกว่าเขาไม่เป็นไร นั่นทำให้จูลี่รู้สึกโล่งอก เธอไม่ต้องการที่จะถูกฟ้องร้อง แฟรงค์ได้ช่วยเหลือเฮนรี่ และจำได้ว่าเขาเคยเป็นโจรปล้นธนาคาร พวกเขาเดินไปที่ร้านกาแฟ จูลี่เข้ามาดูอาการ และซื้อกาแฟให้เฮนรี่เป็นการไถ่โทษ เฮนรี่บอกว่าเขาจำจูลี่ได้จากโทรทัศน์ เมื่อรู้ว่าเฮนรี่ไม่เป็นไรแล้ว จูลี่จึงรีบขอตัวกลับ เพราะต้องรีบไปซ้อมละครเวที เฮนรี่เดินไปเข้าห้องน้ำ เขาสังเกตเห็นบทความเก่าๆที่อยู่บนผนัง มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุโมงค์ที่เคยเป็นทางเชื่อมระหว่างโรงละครและธนาคาร เฮนรี่อ่านบทความไปเรื่อยๆ และก็คิดบางอย่างขึ้นมาได้ เฮนรี่ไปเยี่ยมแม็กที่คุก เขาบอกกับแม็กว่าในที่สุดเขาก็รู้ความฝันของตัวเองแล้ว แม็กถึงกับช็อกไปเลย เมื่อรู้ความฝันของเฮนรี่คือการปล้นธนาคาร แม็กปฏิเสธความคิดนั้น เขาบ้าหรือไงที่มาบอกเรื่องการปล้นธนาคารกับนักโทษในคุกเนี่ย เฮนรี่บอกว่าคนอย่างแม็กไม่ควรที่จะมาเน่าอยู่ในคุกอย่างไม่มีความหมาย เฮนรี่พยายามโน้มน้าวแม็กว่าเขาต้องการความช่วยเหลือในการบุกเข้าไปในห้องนิรภัย สุดท้ายแล้วแม็กก็ยอมเอาด้วยกับเฮนรี่ เขาออกจากคุกมาได้โดยติดทัณฑ์บนเอาไว้ เฮนรี่พาแม็กไปที่ร้านกาแฟที่มีบทความนั้น แม็กสังเกตเห็นว่าแผนที่นั้นมันมีอายุกว่า แปดสิบ ปี โครงสร้างของธนาคารอาจมีการเปลี่ยนแปลง พวกเขาจำเป็นต้องไปที่ธนาคารกับโรงละครก่อน เพื่อตรวจสอบว่าแผนที่นั้นยังคงถูกต้อง ด้วยความสามารถในการต้มตุ๋นของแม็ก พวกเขาจึงรู้จากเจ้าหน้าที่ของธนาคารมา ว่าอุโมงค์นั้นยังคงมีอยู่ ทั้งสองไปที่โรงละครกันต่อ แม็กแกล้งทำเป็นนักแสดงเก่าของโรงละครเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว เฮนรี่แนะนำให้แม็กรู้จักกับจูลี่ และด้วยความช่วยเหลือของเธอ พวกเขาจึงสามารถสำรวจโรงละครได้อย่างไม่ถูกสงสัย แม็กได้ถามถึงเรื่องอุโมงค์เก่ากับผู้จัดการคนหนึ่ง เขาบอกว่าอุโมงค์นั้นได้ถูกปิดไปแล้ว มันถูกสร้างทับไปเป็นห้องแต่งตัวของนักแสดง เฮนรี่ได้เข้าไปคุยกับจูลี่ในหอประชุมการแสดง พวกเขามาพบเจอกันหลายครั้ง และได้มีช่วงเวลาที่ดีต่อกันมากมายหลังจากนั้น ชายผู้ไร้อารมณ์อย่างเฮนรี่กำลังรู้สึกอ่อนไหวกับจูลี่ ในวันถัดมาแม็กได้ตัดสินใจว่าพวกเขาจะต้องเข้าไปในห้องแต่งตัวนั้น เขาจึงเสนอความคิดเห็นที่จะให้เฮนรี่ไปเป็นนักแสดงของละครเวที มันจะทำให้พวกเขาสามารถขุดอุโมงค์เข้าไปข้างใต้ของห้องนิรภัยได้โดยไม่ถูกสงสัย พวกเขาพยายามโน้มน้าวผู้กำกับโดยการแสดงละครให้เขาเห็น เฮนรี่แสดงออกมาได้เป็นธรรมชาติมาก นั่นทำให้ผู้กำกับยอมรับในตัวเขาในทันที หลังจากที่เฮนรี่ได้ห้องแต่งตัวมาเรียบร้อยแล้ว เขาและแม็กเริ่มพังผนังห้องแต่งตัวทันที นั่นทำให้พวกเขาเจอเข้ากับอุโมงค์ที่ตอนนี้ถูกถมทับไปด้วยทราย พวกเขาต้องการคนเพิ่ม ทั้งคู่ไปหาโจที่กำลังดื่มอยู่ในร้านเหล้า เขาไม่พอใจกับงานที่เขาทำอยู่ เฮนรี่จึงเสนอเรื่องการปล้นครั้งนี้ให้กับเขา พวกเขาได้มาที่ห้องแต่งตัวเพื่อเริ่มขุดทรายออก แม็กและโจทำงานกันอย่างต่อเนื่องในอุโมงค์ ในขณะที่เฮนรี่กำลังซ้อมละคร พวกเขาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆและดูเหมือนว่าจะราบรื่น แต่ในคืนหนึ่ง จู่ๆ แฟรงค์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ก็ได้เข้ามาขัดจังหวะพวกเขา แฟรงค์บอกว่าเขาคอยสังเกตอยู่รอบๆธนาคาร จนรู้ถึงการที่พวกเขากำลังวางแผนปล้น แม็กพยายามใช้ทักษะการต้มตุ๋นของเขาในการแก้ตัว แต่ทุกคนก็ต้องถึงกับงงไปเลย เมื่อแฟรงค์บอกว่าเขาต้องการที่จะร่วมทีมด้วย แฟรงค์บอกว่ามันจะมีการแลกเปลี่ยนสกุลเงินทุกเดือน ในวันนั้น ธนาคารจะมีเงินหลายล้านล้านดอลลาร์ แฟรงค์บอกถึงเหตุผลที่เขาจะร่วมการปล้นครั้งนี้ ธนาคารปฏิเสธที่จะให้เขากู้เงิน ทั้งๆที่เขาทำงานที่นี่มาหลายสิบปี มันทำให้ภรรยาของเขาที่ป่วยต้องเสียชีวิต แม็กและเฮนรี่ที่ได้ฟังดังนั้นจึงยอมให้แฟรงค์เข้าร่วมด้วย โจได้พาเอ็ดดี้เข้ามาร่วมทีมในเวลาต่อมา แต่พอเข้ามาเขากลับปฏิเสธที่จะขุดดิน นั่นทำให้แม็กโกรธมาก แต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องยอม พอเอ็ดดี้รู้แผนทั้งหมดของพวกเขาแล้ว ในระหว่างการฝึกซ้อม จูลี่ที่เริ่มกระวนกระวายได้รีบกลับไปที่ห้องแต่งตัวหลังถูกต่อว่า เฮนรี่เข้ามาปลอบเธอ เขาบอกกับจูลี่ว่าเขาอาจไม่อยู่ในการแสดงที่จะมาถึง ตอนนี้เฮนรี่เป็นตัวละครที่สำคัญมาก ละครจะเริ่มเล่นไม่ได้ถ้าหากไม่มีเขา เธอตะโกนใส่เฮนรี่และบอกให้เขารีบออกไป เฮนรี่ตั้งใจที่จะบุกเข้าไปในห้องนิรภัยของธนาคารในระหว่างการแสดงคืนแรก เอ็ดดี้ได้ใช้อุปกรณ์เจาะเข้าไปในห้องนิรภัย ในที่สุดพวกเขาก็ไปถึงด้านในของธนาคารได้สำเร็จ อีกด้านหนึ่ง เฮนรี่ที่กำลังแสดงละครอยู่ เขายังคงได้รับรู้ถึงการโจรกรรมผ่านทางวิทยุ พวกเขาเอาเงินสดใส่ในกระสอบ และกำลังจะกลับไปที่ห้องแต่งตัว จู่ๆ เอ็ดดี้ก็เกิดเริ่มที่จะตุกติก เขาใช้ปืนพกขู่และสั่งให้คนอื่นๆนำเงินสดไปที่รถ เขาตั้งใจจะเอาเงินทั้งหมดไปคนเดียว แต่สุดท้ายแล้ว เอ็ดดี้ก็ถูกแม็กจัดการจนสลบไป ทั้งสามคนรีบเอาเงินไปใส่ในรถและรีบขับออกไป จู่ๆ เฮนรี่ก็คิดบางอย่างขึ้นมาได้ เขาสั่งให้แม็กรีบหยุดรถ เฮนรี่คิดได้ว่าเขารักจูลี่ และจากไปโดยไม่มีเธอไม่ได้ เขารีบวิ่งกลับไปที่โรงละคร ในตอนนี้จูลี่กำลังแสดงในฉากสุดท้าย เฮนรี่เข้ามาและสารภาพรักกับเธอ เขาบอกให้จูลี่ไปพบเขาที่มอสโกก่อนที่จะจูบลาเป็นครั้งสุดท้าย การแสดงครั้งนั้นจบลง เฮนรี่กับคนอื่นๆ ได้ย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่พร้อมกับเงินที่รัสเซีย ในขณะที่เอ็ดดี้ถูกจับ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ และก่อนจะจากกัน ผมก็ขอฝาก Netflix ราคาถูกจาก เอ็น เอฟ Theater ไว้ด้วยนะครับ ทุกคนสามารถเพิ่มเพื่อนตามลิงก์ที่อยู่ใน description หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลย วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ